รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาช่วงประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทางททบ 5 ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่เราจะนำในเรื่องของสาระต่างๆนะคะ แล้วก็สอดแทรกกับความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ได้รับชมทั้งสาระและก็ความสนุกสนานไปพร้อม ๆ กันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอัดแน่นในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆ เช่นเดิม และโดยเฉพาะเส้นทางสายมูนี่พลาดไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ใครที่อยากจะทำอาชีพอะไรดี ช่วงนี้ทำอะไรดี เส้นทางทำกินค่ะ วันนี้มีมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่บนศาลเจ้าพ่อทับศาลเจ้าพ่อทับนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เวลานี้คือเรากำลังทำปีชงนะฮะคือปีชงของปีใหม่เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด4ปีด้วยกันนะครับปีแรกก็คือปีหมาแล้วก็ปีมะโรงแล้วก็ปีฉลูแล้วก็ปีแพะทั้งหมด4ปีด้วยกันนะครับเป็นปีชงนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสมีเวลาท่านมาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วปัจจุบันก็มีอยู่ที่เดียวนะครับที่ทำถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆนะครับศาลเจ้าพ่อทับนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาไม่ยากครับมาไม่ไกลถ้าจากกรุงเทพจากที่ไหนมาก็แล้วกันมาไม่ไกลฮะท่านมาถึงสี่แยกบางนายึดสี่แยกบางนาเป็นหลักนะครับแล้วก็เลี้ยวมาทางจังหวัดสมุทรปราการประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับแล้วด้านขวามือท่านจะเห็นว่าห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงพอท่านเห็นปุ๊บท่านก็ลงที่รถเมล์ที่ตรงนั้นเลยหรือท่านขับรถมาเองเนี่ยท่านก็ไปยูเทิร์นที่ใต้สะพาน สำโรงนะครับใต้สะพานสำโรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามถนนมา ประมาณ300 เมตรท่านจะมองเห็นองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการนะครับตั้งตระหง่านอยู่ณถนนรถรางสายเก่าคือด้านข้างของอิมพีเรียลเวิลด์นั่นแหละครับมิฉะนั้นขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับท่านจะมาทำเสริมดวงก็ได้จากดวงเราดีๆเนี่ยเรายิ่งเสริมให้มันยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับมาทำแล้วท่านจะสบายใจท่านจะมีความสุขตลอดปี 2567 แน่นอนนะครับอีกสักครู่ผมจะพาท่านไปดูที่เขาเข้าทำพิธีปีชงที่ว่าพิสูจน์ได้เนี่ยทำยังไง การจะมาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ย ท่านต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับไม่ใช่เหมือนกับที่อื่นทั่วๆไปนะครับท่านต้องมาลงทะเบียนว่าข้าพเจ้าเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่เพราะอีกสักครู่ท่านต้องบอกไทยซวยเอียไทยซวยเอียรับทราบถึงจะมาทำพิธีให้ท่านได้นะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับอีกสักครู่ผมจะพาท่านไปชมนะครับการทำปีชงที่ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆเนี่ยทำยังไงขอบคุณครับ
เทพไทยสุเอียขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ยกถวาย3 ครั้งค่ะ เครื่องแขนวางข้างในเลยจ้า ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ยกถวาย3 ครั้งค่ะ วาง ปัดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้าย โรคภัยไข้เจ็บใดๆ อาจารย์ปัดเป่าออกไปให้หมดเลยค่ะ 13 ครั้ง เทพไทยสียขอลาผลไม้ ขอให้ท่านปกป้องคุ้มครอง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ยกขึ้น3 ครั้งเลยค่ะ ขอให้สมปรารถนาทุกประการ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะจ๊ะ เครื่องแขนเข้ามาวางเลยจ้า นำผลไม้ไป
ท่านผู้ชมที่เคารพครับที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการ มีกระทั่ง มังกรนะครับความยาว30 เมตร มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีศาลาเก้าวัดแล้วก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งอยู่ณสถานที่บริเวณศาลเจ้าพ่อทัพทั้งหมด คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการผมขอกราบเรียนอย่างนั้นผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพ ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีเจ้าพ่อทัพ องค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีของพ่อทันใจเทพทันใจ และยังมีท้าวเวสสุวรรณที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ให้ท่านชมท่านมาดูท่านจะสบายใจนะครับ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผมเองขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดจงประทานพรให้ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดปี 2567 ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดต่อเนื่อง รับศักราชใหม่ 2567 ที่จังหวัดเลย มีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน ยังคงนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ มาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาด อาทิ ไข่ไก่ น้ำตาล น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ หมูเนื้อแดง ไก่ พร้อมด้วยผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาล สินค้าจากผู้ประกอบการ ห้าง เกษตรกร SME วิสาหกิจชุมชนกว่า 1,000 รายการ ลดสูงสุด 60% มีประชาชนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง ให้ความสนใจร่วมจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดียิ่ง
อะไรก็ตามที่กำลังล้นตลาดเนี่ยเรามีมาตรการโดยใช้ร้านธงฟ้าเนี่ยเป็นร้านที่ช่วยในการระบายสินค้า เพื่อไม่ให้ราคามันตกต่ำเกินไป และสามารถรักษาพยุงราคาได้ ร้านธงฟ้าเนี่ยมีมาตรการในการที่จะขยายนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ให้มันมากขึ้นกว่าการเอาสินค้ามาลดราคาสินค้าให้พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนยิ่งได้ประโยชน์เราก็จะยิ่งทำ
โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองร่วมกับ Bangkok Anti-Aging Clinic ผู้ให้บริการทางการแพทย์เชิงป้องกันและฟื้นฟูครบวงจร และ m m i Clinic ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม ร่วมกันต่อยอดความเชี่ยวชาญทางการแพทย์ มุ่งสู่การเป็นผู้นำตลาด Wellness และ Aesthetics ครบวงจรในอนาคตอันใกล้ ด้วย 7 โครงการใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพในระยะยาวอย่างยั่งยืน และตอบสนองความต้องการในการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ
หมอเราก็เก่ง แล้วก็สำคัญไม่มีใครสู้เราคือไอ้ service minded ผู้ช่วยพยาบาล การต้อนรับฝรั่งมาติดใจทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นเราที่นำคนอื่นคือเขาเรียกว่า service minded ไม่มีใครเหมือนเมืองไทย คือทำด้วยจิตใจไม่ใช่เงิน
ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม พอเรามาจับมือร่วมกันเนี่ยเราสามารถจะให้บริการประชาชนไม่ใช่แค่ที่โรงพยาบาล เราสามารถจะขยายขอบเขตไปอยู่ตามห้างสรรพสินค้า หรือสถานีบริการปั๊มน้ำมันหรือที่ต่างๆ ซึ่ง step แรกที่เราดำเนินการตอนนี้ก็คือเปิดที่สาขาสยามพารากอนนะครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยที่เก่าเวลาเดิมครับ กับผมหมอเจ้าจี้ เป็นประจำครับทางททบ5นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่งานบุญใหญ่ครับ จังหวัดจันทบุรีครับ ผมอยู่ที่วัดเขาหินโค้ง ตำบลคลองภู อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้เขามีงานใหญ่ครับ พิธี ทอดกฐินสามัคคีครับวันที่สำคัญนะครับ งานนี้มีท่านประธานที่พักสงฆ์ก็คือหลวงพ่อโสดนะครับสิริธรรมโม ท่านเป็นประธานที่พักสงฆ์ของวัดแห่งนี้ เราไปร่วมบุญและก็ไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน คนใจบุญตลอดทั้งทางเจ้าภาพนำ จตุปัจจัยมาร่วมทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดเขาหินโค้งประจำปีพุทธศักราช 2566 คือปีนี้ ทางวัดหรือว่าในนามของท่านพ่อโสดสิริธรรมโม และคณะสงฆ์ของทางวัดเขาหินโค้ง ก็ต้องขอ อนุโมทนาและขอบคุณและขอบใจ กับบรรดาญาติโยม ตลอดทั้งญาติโยมอีกหลายๆท่าน ที่ได้รวบรวมจตุปัจจัย มา ร่วมด้วยช่วยกันเนื่องจากทางวัดเขาหินโค้งนั้นกำลังมีการก่อสร้างอุโบสถหรือว่าโบสถ์ ตอนนี้ก็ก่อสร้างไปได้ 30 ถึง 40% ในปีนี้ ก็จะ สร้างฐาน พระประธาน อุโบสถวัดเขาหินโค้งซึ่งเราได้หล่อกันมาได้ทำการหล่อพระประธานเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยกำลังรอการตกแต่ง แล้วก็ถ้าฐานเสร็จแล้วก็จะได้ มีพิธีอัญเชิญ พิธีเบิกเนตรพิธีอัญเชิญขึ้นประดิษฐานก็ทางวัดก็ไม่มีอะไร ตอบแทน ก็ได้แต่อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ในเทวโลกและสากลโลกตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดเขาหินโค้งมีปู่เขาหินโค้งเป็นประธาน มีบารมีท่านพ่อโสดสิริธรรมโม แล้วก็ปู่ฤาษีดาบทปู่พญาเสือขาวพญาเสือโคร่ง จงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาคิดอะไรอะไรก็ขอให้ได้ดังใจคิด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
ครับสวัสดีครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าภาพ กฐินในวันนี้นะครับก็คุณพูนศักดิ์นะครับกรีบมลีนะครับได้นำกฐินมาทอดณวัดเขาหินโค้งเราในวันนี้และกฐินทุกสายทุกกองนะครับที่ได้ เสียสละปัจจุปัจจัยนะครับที่มาร่วมเป็นกฐินสามัคคีกับทางวัดในวันนี้นะครับทางวัดเรานั้นก็จะได้นำปัจจุปัจจัยนี้เอาไปสร้างพระอุโบสถนะครับตอนนี้ที่เราค้างๆอยู่นะครับ พระอุโบสถเรานั้นนะครับต้องการใช้ปัจจุปัจจัยอีกอย่างมากมายด้วยกันนะครับที่เราจะต้องใช้สอยนะครับก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่คณะที่มาร่วมทอดกฐินในวันนี้ทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมกันนะครับไม่ว่าทางสายชลบุรีจะเป็นทางคณะร่วมเป็นกองหรือมาภัยนะครับหรือ ทางห้วยสะท้อนนายอามแก่งหางแมวและบ้านใกล้เคียงนะครับตำบลตะเคียนทองใกล้เคียงนี้นะครับที่ได้มารับร่วมเป็นเจ้าภาพและกฐินบริวารนะครับทั้งหลายนะครับที่มาในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
อ๋อค่ะก็สวัสดีนะคะในส่วนของพระอุโบสถนะคะหลังจากเสร็จสิ้นงานกฐินครั้งนี้นะคะเราก็จะทำแท่นพระประธานนะคะสร้างแท่นพระประธานให้เสร็จก่อนนะคะโดยจะมีการแห่พระประธานแต่เรายังไม่ได้กำหนดวันนะคะเพื่อเชิญพระประธานขึ้นนะคะแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะมีทำบันไดอุโบสถนะคะซึ่งพระอุโบสถเนี่ยจะมี2ชั้นนะคะเราก็จะทำเขาเรียกบันไดสวรรค์เนาะเพื่อขึ้นนะคะ
ประมาณกี่ขั้นครับคุณพี่ครับ
28 ขั้นครับ
ประมาณ28ขั้นนะคะ ที่ใช่เป็น2ชั้นนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็จะต้องทำเป็นกฐินปีหน้าเพราะว่าน่าจะใช้งบประมาณที่ช่างก็ตีมาประมาณ2ล้านบาทนะคะ เสร็จจากบันไดสวรรค์แล้วเราถึงจะมีโครงการต่อไปอะค่ะว่าเราจะทำอะไรต่อเราต้องเอางาน2อย่างนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้และจะร่วมบุญกันในวันข้างหน้าต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
ท่านผู้ชมครับเทปนี้เป็นเทปแรกของการเป็นพิธีกรร่วมของคุณถั่วและเชิญยิ้มกับเฮียสมบัติของเราเทปแรกก็โอ้โหบินลัดฟ้ามาถึงจังหวัดเชียงรายเลยนะครับพี่น้องดูสิว่าเขาจะพาแวะไปไหนเพราะเขาเปลี่ยนมาเป็นช่วงถั่วและแวะไปไหนสมบัติพารวย แหมนึกว่าจะแวะไปไหนที่แท้ก็เป็นสายมูนี่เองพาคุณสมบัติพารวยมาทำบุญถึงจังหวัดเชียงรายเป็นงานวางศิลาฤกษ์พระประธานในโบสถ์ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่กันเลยทีเดียวครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายอย่างดีเลยครับเพราะคุณถั่วแระก็เป็นซุปหางวัวเอ้ย <laughs> ซุปตาของเมืองไทยอยู่แล้วนี่ครับ
หลวงพ่อได้ให้ธูปมงคลมาซึ่งจะเป็นตัวเลขซึ่งศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อจะรวยหรือไม่รวยในการที่เรามาสร้างฐานพระพุทธรูปที่วัดแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่า ตัวเลขจะเป็น
ช่วงที่ ของพี่น้องชาวบ้านเรานะครับได้เตรียมตัวได้เลยครับ
11 ค่ำเลยแม่11 ค่ำไปแล้วหลบเลยนะ
นอกว่าเอาสมอนก็นอกจากน้ำละเป็นอาภาพร นอกจากน้ำคุณบัญญัติก็ตะกี้
มาใครไม่ถ่ายไม่ให้นะ
คนมันตกกับมันลุงปุ๋ย
20 บาทละ
ที่พ่อแม่จะทำบุญกับคุณและมาตรงนี้เลยนะครับไม้เสียบสวรรค์
ขาย20 บาทละ
ที่พ่อแม่จะทำบุญกับคุณและมาตรงนี้เลยนะครับไม้เสียบสวรรค์
แปลง
บางคนก็ไปถ่ายรูปครับหลวงพ่อสมจิต เดี๋ยวก็น่าหลวงพ่อบอกว่าเนี่ย ท่านใดอยากจะ จดชื่อนามสกุลตัวเองลงในแผ่นทอง
ยังไม่หมดนะครับคุณถั่วและแวะไปไหนก็จะพาไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ดูหนทางสิครับลำบากมากทางขึ้นเขาลงห้วยดูซิดูว่าคุณถั่วและจะแวะไปไหนอีกครับท่านผู้ชม
สวยงามอะไรเช่นนี้เนี่ยอากาศก็บริสุทธิ์ โอ้ดูสิหมอกควันอันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆเลยอ่ะ เรามีโอกาส
นี่พี่แวะมาทำอะไรนี่เนี่ย
อะไร
มาทำอะไร
มาทำอะไรเราก็บอกแล้วไงรายการผมรายการอะไร
มาทำอะไร รายการอะไร
เอ้าถั่วแระแวะไปไหน
เหรอ
นี่ก็แวะมาแล้วนี่ไง ว่าแต่ท่านเถอะบอกว่าสมบัติอะไร
ฮะ
สมบัติอะไร
พารวย
แล้วเมื่อไหร่จะไปรวยสักทีอะ
ก็นี่ก็สะกิดจะให้ไปนี่ไงเล่า
แต่พี่สมบัติ ผมอยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปของปากอะไรปากอะไรในวัด บางต้นพึ่งเฮ้ยเสียงใครอ่ะ อ๋อเจ้ามิชลินมานี่ดิ อ๋อเจ้ามิชลิน
ไม่ใช่ยางรถยนต์
เออ
ถือกระเป๋ามาเลย
เออเจ้ามิชลิน
โอ้
ไม่ใช่ยางรถยนต์
วันนี้มายืนใก
สวัสดีค่ะ
ล้ๆผมเนี่ย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันแพนเค้กแพนเค้กไม่ใช่มิชลินนะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านพบกับหลวงพ่อสมจิตนะคะเพราะว่าวัดนี้หลวงพ่อสมจิตท่านเป็นผู้สร้างขึ้นมานะคะ
โอ้
ค่ะเดี๋ยว
นิมนต์เลยครับ
ค่ะขอนิมนต์หลวงพ่อสมจิต
เดี๋ยวว่าเอามาแล้วเอามา
เจ้าค่ะ เชิญเจ้าค่ะ
นิมนต์ครับหลวงพ่อครับ
เชิญครับ
สาธุ
โอ้ยเอาลูกศิษย์มาด้วยเหรอ
ลูกศิษย์มาด้วย
ทำไมหล่อจังเลยเป็นเอ็นวิทป่ะเนี่ยฮะจอนเป็นคนจอนจัดป่ะน้อง
อ๋อ
ไปทางนู้นเลยลูกไปทางนู้นเลย
<laughs> จอน จอนยาว
นั่ง เลยดีกว่า วัดเนี่ยความเป็นมาเป็นไปอ่ะมันวิสมาหลายอย่างนี้เลยไหมเนรมิตปุ้มเป็นเลยหรือเปล่ายังไงครับ
ต้องเล่าก่อนเนาะ เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนนะหลวงพ่อได้เดินธุดงค์มาเจอตรงนี้ ซึ่งเป็นวัดที่ ค่อนข้างที่จะ เก่ามาก
ครับ
เก่าแก่มากแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผุพังเนาะผุพังมีอุโบสถหลังเล็กๆหลังหนึ่งหลวงพ่อก็เลย
ครับ ครับ
ครับ
กลัวล้มใส่พระประธานในโบสถ์เนาะก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
ที่มาที่ไปนะ ก็เลยทำโบสถ์ก่อน
ครับ
แล้วสิ่งต่างๆนี้ก็ตามมาตอนหลังโดยมีญาติโยมทั่วไปนะร่วมๆกัน
อ่า
สร้างตรงนี้ได้2 ปีนะ2 ปีทั้งหมด
สองปีจ้บเห็น
โอ
ทั้งหมด
แบบนี้เหรอครับหลวงพ่อ
ทั้งหมด
2 ปีเหรอครับที่ วัดอย่างนี้ได้อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ใช่เรื่องจริงนะ
โอ้โห
คือหลวงพ่อที่คือมีความตั้งใจในการทำงาน สูงมาก
ครับ
คือ ญาติโยมทำบุญมาทุกบาททุกตังค์สร้างให้โยมหมดนะ
โอ
อย่างที่เห็นนี่แหละทำบุญมาสร้างเลยทำบุญมาสร้างเพราะหลวงพ่อก็มีทีมงานช่างอยู่แล้วเนาะ
้ อุ้ย
โอ
ประกอบ้กับหลวงพ่อนี่มีประสบการณ์ด้านงานก่อสร้างจากต่างประเทศ16 ปีนะโยมตัวแรกนะ
อ๋อ
16 ปีหมายถึงยังไงหลวงพ่อไปเรียนไป
ไปทำงานก่อสร้างเป็นฆราวาส
อ๋อ
ก่อสร้างไปก่อสร้างต่างประเทศ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยเอาวิชาความรู้ในเรื่องราวของการก่อสร้าง
ใช่
มาพัฒนาวัดนี้
พอดีไม่มีงานก่อสร้างที่ญาติโยมเขานิมนต์ไปข้างนอกนะเยอะมากค่อยๆทำไปแล้วก็ อีกสักพักนึงก็จะขึ้นมาทำบันไดหน้ากับซุ้มประตูวัด
บันไดหน้า
ซุ้มคล้ายๆว่าบันไดหน้าขึ้นมาฝั่งทางซ้ายมือเนาะซุ้ม คือรถจะขึ้นไม่ได้มีแต่ทางเดินนะมันจะเป็นบันไดเป็นซี่เป็นซี่แล้วมี
อ๋อ
พญานาคอยู่ซ้ายขวานะซ้ายขวา
เป็นเหมือนบันไดเป็นเหมือนราวบันได
แล้ว
ความสวยงาม
รถยนต์ก็ขึ้นมาทางนี้ทางขวามือนี่ขึ้นมานี่มาโผล่ตรงนี้นะโผล่ตรงนี้
โอ้
แล้วคือเราจะต้องทำซุ้มก่อนทำซุ้มประตูว่าวัดปางต้นผึ้ง
ครับ อ๋อ
พลังเนาะ เกิดพลังมีอย่างเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเกิดสมาธิ เกิดสมาธิเกิดปัญญานะ
อ๋อ
จ้ะ
เพื่อใช้ในการประกอบชีวิตนะโยมนะ
ครับ
จ้
ครับ
อันนี้เรื่อง
าครับ
ขอเชิญเจริญพรนะ
ครับผม จ้าแต่
ครับเดี๋ยว
เจริญพรญาติโยมมา
หลวงพ่อครับผมสงสัยจะมันจิตใจมันภาวะผวังไงบอกไม่ถูกเขามีคนชื่อสมบัติพารวยเขาบอกเขาจะพาผมไปรวย
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปเลยไง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
อย่าพูดมากสิไปเลย เวลาหมดแล้ว
ผมต้องกลับพ่อก่อน
กลับกันแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวพาไปด้วยนะครับ
ครับหลวงพ่อ
ครับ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 
สาธุนะสาธุสาธุ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ลองเดินตามทางเส้นทางที่เรานำมาฝากกับผู้ชม โดยเฉพาะในเรื่องของสายมูเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะคงอยู่กับเรื่องของการนับถือศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ รายการเราก็เลยนำมาฝากกับคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้ สามารถติดตามกันได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าในทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป รอยเรื่องราววาไรตี้ รอคุณผู้ชมอยู่ทางททบ 5 ค่ะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ